สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็จากตอนที่แล้วได้คุยถึงเรื่องเครื่องแต่งกายคิดว่าคุณผู้ชมคงจะเข้าใจแล้วประโยคต่างๆที่ได้นำมาผูกประโยคให้กับท่านผู้ชมเป็นประโยคง่ายๆคิดว่าคงจะเข้าใจไปหมดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ยังไม่จบนะครับเครื่องแต่งกายยังมีให้ท่านผู้ชมได้เรียนเพิ่มเติมนะครับ สำหรับการ เรียนเพิ่มเติมในวันนี้ก็จะแนะนำถึงเรื่องของคำหลักเช่นเดิมครับหลังจากนั้นก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมสถานการณ์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นการผูกประโยคง่ายๆเช่นเดิมครับ ติดตามได้เลยครับ
Topi.
หมวก
Cuming mata.
แว่นตา
Pakai.
สวมใส่
Tali tekok.
สร้อยคอ
Cicing.
แหวน
Gelang tangan.
กำไลมือ
Subek.
ต่างหู
Tali kenik.
เข็มขัด
Beli barang ni kakak ni adik. Adik dulu. Hari ni nak gapo adik?
Topi.
Topi. Ha, topi dulu, mai topi.
Cumi mata.
Cumi mata. Cumi mata, cumi mata.
Kenik.
Ha, kenik so lagi kenik.
Kenik.
Tali kenik. Tali kenik so lagi dah. Cukup dah. Ha, cukup. Ha, kakak dia pula. Nak gapo? Ha, subek, pilih subek. Pilih subek. Ha, boleh ni atak itu dulu. Subek, lepas tu tali tangan. Ha, tali tangan, tangan so. Tali tangan. Tali tekuk. Ha, tali tekuk so. Ha, so lagi. Ha, cicing, cicing so yang penting ah cicing. Ha, cicing. Ha, kali lagi. Kena tak ni tak ayah nak beli ni. Topi dah. Ha, lepas tu cermin mata dah. Ha, kena lepas tu tali kenik. Ha, kena dah hadi. Ha, kakak dia pula. Cicing mula-mula. Ha, cicing. Ha.
ต่อไปจะเป็นตัวอย่างวลีหรือประโยคค่ะ
Sulaiman pakai cuming mata gi kedai.
สุไลมานสวมแว่นตาไปตลาด
Pok Suli beli tali tekak.
เปาะซูลีซื้อสร้อยคอ
Ambo ada tali kenik dua orang.
ผมมีเข็มขัดสองเส้น
Dia pakai topi cat merah.
เขาสวมหมวกสีแดง
Budak tino pakai gelang tangan dan subek.
เด็กผู้หญิงสวมกำไลมือและต่างหู
Kak We pakai cicing mah.
กะแวสวมแหวนทอง
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายนี่ก็คงจะไม่ยากเช่นเคยนะครับแต่ตอนต่อไปนะครับ สำคัญมากเรื่องสัตว์เลี้ยงครับ <laughs> ติดตามให้ได้นะครับ